สวัสดีครับสนุกเกอร์รายการ Northern Ireland Open สองพันยี่สิบสอง รอบแรกแข่ง ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรบินพาร์คเลชัวร์เซ็นเตอร์ วีแกน ประเทศอังกฤษ รอบสองถึงรอบชิงชนะเลิศ แข่ง สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วอเตอร์ฟอลฮอลล์ เบลฟาสต์ ประเทศไอร์แลนด์เหนือ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แก่ มาร์ค อาเลน เอาชนะจอห์น ฮิกกิน เก้าต่อแปด เฟรม ส่วนรางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก แต้ม ได้แก่จอห์น ฮิกกิน ได้เงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์ เงินรางวัลแชมป์ แปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ ส่วนนักสอยคิวชาวไทย เข้าร่วมแข่งขัน สาม คนตามวันเวลาดังนี้ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาหนึ่งทุ่ม น้องมิ้ง สระบุรี พบมิเชลมาน ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาหนึ่งทุ่มตรง หมูปากน้ำ พบเบนเมอร์เทน ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีหนึ่ง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบคริสเวกริน ส่วนดาวดังจะยกยอดไปแข่งโต๊ะจริง วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการแข่งขันในรอบคัดเลือกใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม มีดังนี้ เฉินซีฟาน พบอึ้งออนยี ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน ประวัติส่วนตัวในการเล่นอาชีพ เฉินซีฟาน เทิร์นโปรปี สองพันสิบเจ็ด รอบปีที่ผ่านมาแข่ง ห้า นัด ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ครั้ง อึ้งออนยี เทิร์นโปรปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอบปีที่ผ่านมาแข่ง ห้า นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ครั้ง ทัศนะสำหรับคู่นี้ ล่าสุด อึ้งออนยีเพิ่งจะเอาชนะเคนโดฮตี้ในรายการ British Open สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก สี่ต่อสาม เฟรม น่าจะเป็นแรงผลักดันให้เธอได้สร้างผลงานที่ดีขึ้น แต่ถ้าเฉินซีฟานไม่ประมาทซะก่อน น่าจะผ่านได้ ผลปรากฏว่าเฉินซีฟานออกตัวอย่างร้อนแรง ขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็ว สามต่อศูนย์ เฟรม แบบที่อึ้งออนยีไม่ทันตั้งตัว เกมสี่ อาเฉินใจร้อนอยากปิดเกมเร็ว แต่พลาดทำให้อึ้งออนยีเข้าเบรกย่อย ไล่ตามหลังมา หนึ่งต่อสาม เฟรม เกมห้า อึ้งออนยีฮึดสู้ แต่โดนอาเฉินเบียดแต้ม หกสิบเจ็ดต่อหกสิบหก คะแนน ทำให้อาเฉินชนะไป สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปรอพบผู้ชนะระหว่าง มาร์ค อาเลน แชมป์เก่ากับชางบินยู เจมี่โจนพบลีชุนไว แอนดี้ ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน ประวัติส่วนตัวในการเล่นอาชีพ เจมี่โจน เทิร์นโปรปี สองพันหก รอบปีที่ผ่านมาแข่ง สิบสอง นัด ชนะ แปด แพ้ สอง เสมอ สอง ครั้ง แอนดี้ลี เทิร์นโปรปี สองพันแปด รอบปีที่ผ่านมาแข่ง สิบเอ็ด นัด ชนะ แปด แพ้ สาม ครั้ง ทัศนะสำหรับคู่นี้ความเคี่ยวเค็มยังอยู่ที่เจมี่โจน ผลปรากฏว่าเกมแรกมีดราม่าช่วงท้ายนานกว่า ยี่สิบ นาที เหลือแดงลูกสุดท้ายที่แอนดี้ลีต้องการในที่สุดแอนดี้ลีได้เกมไปขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เฟรม หลังจากนั้นเกิดแรงเหวี่ยงมาทางเจมี่โจนที่ผิดหวังจากเกมแรกแทงไม่เป็นโลเป็นพายโดนแอนดี้ไล่ต้อนไปอีกสองเกมขึ้นแท่นก่อน สามต่อศูนย์ เฟรม เกมสี่เจมี่โจนตั้งสติกลับมาตามหลัง หนึ่งต่อสาม เฟรม เกมห้าเจมี่โจนยังแรงไม่พอพ่ายไป หนึ่งต่อสี่ เฟรม ทำให้แอนดี้ลีผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คนไปรอพบผู้ชนะระหว่างดิแลนเอเมรี่กับเกายูเปง เกายูเปงพบดิแลนเอเมรี่ ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน ประวัติส่วนตัวในการเล่นอาชีพ เกายูเปงเทิร์นโปรปี สองพันสิบเอ็ด รอบปีที่ผ่านมาแข่ง ห้า นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง เสมอ สอง ครั้ง ดิแลนเอเมรี่ มือสมัครเล่น รอบปีที่ผ่านมาแข่ง หก นัด ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ สอง ครั้ง ทัศนะสำหรับคู่นี้เด็กจีนมีความแม่นมากขึ้น น่าจะสู้กันได้สนุก ผลปรากฏว่าเปิดเกมมาวัยรุ่นเจอกันใส่กันยับ คนละเกมเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง เฟรม เกมสาม เกายูเปงพลาดแทงชุดสุดท้ายทำให้ดีแลนไล่ตามมาป้น หกสิบสองต่อหกสิบ คะแนน ขึ้นนำไปก่อน สองต่อหนึ่ง เฟรม เกมสี่ รูปเกมยังคงเดิม เกายูเปงแทงเบรก ห้าสิบ แต้ม แต่ไปไม่สุด โดนดีแลนไล่บี้กลับมาแซงชนะ ขึ้นแท่นนำไปก่อน สามต่อหนึ่ง เฟรม เกมห้า เกายูเปงเหมือนรู้ชะตา วันที่ไม่ใช่ แทงยังไง มันก็ไม่ใช่ สุดท้ายแพ้ไป หนึ่งต่อสี่ เฟรม โดยที่ดีแลนเอเมรี่ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คนไปพบกับแอนดี้ลี มิเชลมานพบน้องมิ้นสระบุรี ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้ง ในรายการยูโรเปียนมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก มิเชล ชนะ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ประวัติส่วนตัวในการเล่นอาชีพ มิเชลมาน เทิร์นโปรปี สองพันสิบสี่ รอบปีที่ผ่านมาแข่งหกนัด ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เสมอ สาม ครั้ง น้องมิ้งสระบุรี มือสมัครเล่น รอบปีที่ผ่านมาแข่ง สอง นัด แพ้ สอง ครั้ง ทัศนะสำหรับคู่นี้ เจอกันครั้งนี้น่าจะสนุก เพราะน้องมิ้งน่าจะจับทางได้แล้ว เปิดเกมโดยน้องมิ้งแทงแบบมีสมาธิสูงมาก มีดราม่าน้องมิ้งวางสนุกกันพักใหญ่ สุดท้ายน้องมิ้งได้เกมแรกขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เฟรม เกมสอง มิเชลแทงเบรกคืน ได้เกมคืนเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง เฟรม หลังจากนั้นต่างคนต่างแทงแต่น้องมิ้งแทงลงมากกว่าได้ไปสองเกมขึ้นแท่นก่อน สามต่อหนึ่ง เฟรม เกมห้า มิเชลแทงเบรกย่อยสองชุด ห้าสิบสี่ ห้าสิบ แต้มได้เกมตามมา สองต่อสาม เฟรม เกมหก มิเชลพยายามไล่ตามแต่ไม่เป็นผลพ่ายไป สองต่อสี่ เฟรมทำให้น้องมิ้งผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างริกกี้วอร์เดนกับเซียวกัวตง จิมมี่โรเบอร์สันพบแกรี่วินสัน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสี่ครั้งจิมมี่ชนะสามแพ้หนึ่งครั้งล่าสุดเจอกันในรายการเยอรมันมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกจิมมี่ชนะ ห้าต่อสอง เฟรม ประวัติส่วนตัวในการเล่นอาชีพจิมมี่โรเบอร์สันเทิร์นโปรปี สองพันสอง รอบปีที่ผ่านมาแข่งสิบนัดชนะสี่แพ้หนึ่งเสมอห้าครั้ง แกรี่วินสันเทิร์นโปรปี สองพันสี่ รอบปีที่ผ่านมาแข่งเก้านัดชนะหกแพ้สองเสมอหนึ่งครั้ง ทัศนะสำหรับคู่นี้ เจอกันครั้งนี้น่าจะสนุกเพราะเป็นมือไฟฟ้าทั้งคู่แต่จิมมี่มีความแน่นอนมากกว่า ผลปรากฏว่าเปิดเกมโดยจิมมี่โรเบอร์สันมีจังหวะเข้าเบรกยาว แปดสิบเก้า แต้มขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เฟรม เกมสอง แกรี่ฮึดสู้แทงเบรกยาว เจ็ดสิบหก แต้มตามมาเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เฟรม เกมสาม จิมมี่ดวงซวยขึ้นนำก่อน เจ็ดสิบสาม แต้มแต้มขาดลอยอื้อแต่โดนแกรี่วางสนุกไล่ตามมาป้น เจ็ดสิบหกต่อเจ็ดสิบสาม แต้ม แกรี่แซงนำ สองต่อหนึ่ง เฟรม เกมสี่ จิมมี่ยังแทงแบบกักๆไปไม่สุดแต่คราวนี้โชคดีที่แกรี่วางสนุกไม่สำเร็จจิมมี่ตามมาเสมอ สองต่อสอง เฟรม เกมห้า จิมมี่เริ่มแทงเน้นผลมากขึ้น แซงนำขึ้นแท่นก่อน สามต่อสอง เฟรม เกมหก แกรี่ฮึดสู้ได้จังหวะเข้าเบรก หกสิบเอ็ด แต้มตามมาเสมอ สามต่อสาม เฟรม เกมเจ็ด ดราม่านานกว่า ยี่สิบ นาทีหลังจากที่จิมมี่แทงเบรก สี่สิบสาม แต้มแล้วไปไม่สุดโดนแกรี่ไล่ตามมาแซงขึ้นนำแต่ตัวเองดันมาพลาดทำให้จิมมี่สู้กับ ห้าสิบเจ็ดต่อห้าสิบหก ชนะไป สี่ต่อสาม เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คนไปรอพบผู้ชนะระหว่างแอนดี้ฮิกกับชางอันดา ไลอันเดย์พบเป็นบูลัสตัน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันห้าครั้งไลอันชนะสองแพ้สามครั้งล่าสุดเจอกันในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มเบนชนะ สามต่อหนึ่ง เฟรม ประวัติส่วนตัวในการเล่นอาชีพ ไลอันเดย์เทิร์นโปรปี หนึ่งเก้าเก้าแปด รอบปีที่ผ่านมาแข่ง แปด นัดชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง เสมอ สอง ครั้ง เบน บูลัสตัน เทิร์นโปรปี สองพันสี่ รอบปีที่ผ่านมาแข่ง แปด นัด ชนะ ห้า แพ้ สาม ครั้ง ทัศนะสำหรับคู่นี้ ปัจจุบันฟอร์มการแทงของไรอันเดย์เริ่มดุดัน เทียบกับเบนแล้วน่าจะผ่านได้ ผลปรากฏว่าสภาพเกมเอื้ออำนวยแก่เบนบูลัสตัน แทงเบรก แปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสอง หกสิบหก แต้ม ขึ้นแท่นนำก่อน สามต่อศูนย์ เฟรม เกม สี่ ไรอันเดย์แทง century break หนึ่งร้อยสิบ แต้ม ไล่ตามมา หนึ่งต่อสาม เฟรม เกม ห้า ไรอันเดย์สุดจะต้านทานไหว แทงผิดแทงถูกจนนั่งส่ายหน้า สุดท้ายพ่ายไป หนึ่งต่อสี่ เฟรม ทำให้เบนบูลัสตันผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปรอพบผู้ชนะระหว่างอูยิเซ กับจอห์นแอชลีย์ ฮิมันชูไดเนเจน พบแซคโชตี้ ที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน ประวัติส่วนตัวตั้งแต่เริ่มเล่นอาชีพ ฮิมันชูไดเนสจัน ไม่มีข้อมูลเทิร์นโปร รอบปีที่ผ่านมาแข่ง เก้า นัด ชนะ ห้า แพ้ สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แซคโชตี้ เทิร์นโปรปี สองพันสิบสี่ รอบปีที่ผ่านมาแข่ง สิบสอง นัด ชนะ หก แพ้ หก ครั้ง ทัศนะสำหรับคู่นี้ดูจากฟอร์ม แซคน่าจะผ่านได้ ผลปรากฏว่าฮิมันชูเดเนชันทำท่าจะมาแรงขึ้นแซงนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เฟรม แต่หลังจากนั้นแซคโชตี้ไล่แทงกวาดต้อน สี่ เกมรวดทำให้ฮิมันชูเดเนชันพ่ายไป หนึ่งต่อสี่ เฟรม ส่วนแจ็คโชตี้ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คนไปรอพบผู้ชนะระหว่างสตีเฟนแม็กไกวร์กับโอลิเวอร์บราวน์ สตีเฟนแม็กไกวร์พบโอลิเวอร์บราวน์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้ง โอลิเวอร์ชนะหนึ่งครั้งในรายการยูโรเปียนมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก ห้าต่อสี่ เฟรม ประวัติส่วนตัวตั้งแต่เริ่มเล่นอาชีพ สตีเฟนแม็กไกวร์เทิร์นโปรปี หนึ่งเก้าเก้าแปด รอบปีที่ผ่านมาแข่ง แปด นัด ชนะ สาม แพ้ สาม เสมอ สอง ครั้ง โอลิเวอร์บราวน์เทิร์นโปรปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ รอบปีที่ผ่านมาแข่ง ห้า นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ครั้ง ทัศนะสำหรับคู่นี้ เจอกันครั้งนี้น่าจะสนุกไม่มีใครกลัวใคร แต่จะจบลงที่สตีเฟนแม็กไกวร์ ผลปรากฏว่าโอลิเวอร์บราวน์มาแรง ไล่แทงนำขึ้นนำไปก่อน สองต่อศูนย์ เฟรม แต่หลังจากนั้นสตีเฟนแม็กไกวร์ของขึ้นองลง ไล่แทงกระเจิดกระเจิง แปดสิบ เก้าสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบแปด เป็น century break สูงสุดของรายการณขณะนี้ แม็กไกวร์กลับมาขึ้นแท่นก่อน สามต่อสอง เฟรม เกม หก แม็กไกวร์ประคองเกมเอาชนะไป สี่ต่อสอง เฟรม สตีเฟนแม็กไกวร์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแซ็คชัวตี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ